แม้นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีกับนายฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาได้ลงนามสันติภาพระหว่างไทยกับกัมพูชาโดยมีข้อตกลงคือให้ทั้งสองฝ่ายถอนอาวุธหนักเก็บกู้ทุ่นระเบิดและฟื้นฟูความเชื่อมั่นระหว่างประเทศโดยมีโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาและอันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีมาเลเซียร่วมกันเป็นสักขีพยานในการลงนามแต่ภาพความโหดร้ายของกองทัพกัมพูชาที่ถล่มพลเรือนและทหารไทยยังตามหลอกหลอนว่าจะยังเชื่อใจกัมพูชาได้อีกหรือไม่กองทัพทุกเหล่าทัพตบเท้าปกป้องอธิปไตยเต็มอัตราศึกท่ามกลางกระแสค้านและหนุนถ้อยแถลงผลการหารือระหว่างผู้นำไทยและกัมพูชาระหว่างนายกรัฐมนตรีไทยและนายกรัฐมนตรีกัมพูชาโดยมีมหาอำนาจโลกโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐเป็นสักขีพยานเริ่มที่กองทัพเรือมีความยินดีต่อการดำเนินการผ่านกลไกทางการทูตซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงเจตจำนงร่วมของทั้งสองประเทศในการลดความตึงเครียดทางการทหารและส่งเสริมสันติภาพและความมั่นคงบนพื้นฐานของการเคารพซึ่งกันและกันต่อเอกราชอธิปไตยความเสมอภาคบูรณภาพแห่งดินแดนและอัตลักษณ์ของชาติโดยเฉพาะรัฐบาลไทยที่มุ่งเน้นการแก้ปัญหาด้วยสันติวิธีมาตลอดตั้งแต่ต้น อย่างไรก็ตามกองทัพเรือเห็นว่าสาเหตุแห่งความขัดแย้งระหว่างสองประเทศยังคงดำรงอยู่ทั้งในประเด็นการปักปันเขตแดนซึ่งยังไม่สามารถหาข้อยุติได้ในระยะเวลาอันใกล้การคงอยู่ของทุ่นระเบิดในพื้นที่ชายแดนที่ยังมีศักยภาพในการสร้างความสูญเสียแก่ชีวิตและทรัพย์สินของทั้งทหารและพลเรือนการลุกล้ำอธิปไตยและการให้ข่าวบิดเบือนเพื่อสร้างทัศนคติในเชิงลบต่อประเทศไทยดังนั้นกองทัพเรือจึงจำเป็นต้องดำรงความพร้อมในการใช้กำลังเพื่อการป้องปรามและป้องกันประเทศจากการยั่วยุหรือการสร้างสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นได้ทั้งนี้กองทัพเรือจะยืนหยัดปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็งในการรักษาอธิปไตยทั้งทางบกและทางทะเลอย่างต่อเนื่องจนกว่าสาเหตุแห่งความขัดแย้งทั้งหมดจะได้รับการแก้ไขและสันติภาพอันยั่งยืนระหว่างทั้งสองประเทศจะบังเกิดขึ้นอย่างแท้จริง สอดรับกับกองทัพภาคที่ 1 เตะท็อปบูทพลโทวรยศเหลืองสุวรรณแม่ทัพภาคที่ 1 ออกมาจี้ให้กองทัพกัมพูชาร่วมภารกิจการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเพื่อสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้ประชาชนในพื้นที่บ้านหนองจานจังหวัดสระแก้วไม่ใช่ปล่อยให้ฝ่ายไทยเดินหน้าทำเพียงฝ่ายเดียวทั้งนี้แม่ทัพภาคที่ 1 ยังสั่งลุยเก็บกู้ทุ่นระเบิดรวมทั้งส่งเครื่องจักรได้แก่รถกวาดล้างทุ่นระเบิดจำนวน 2 คันและรถถักถางหุ้มเกราะจำนวน 1 คันเข้าเคลียร์พื้นที่เก็บกู้ทุ่นระเบิดพร้อมกับเร่งก่อสร้างหลุมหลบภัยประชาชนภายใต้โครงการสนับสนุนกองทุนหทัยทิพย์จำนวน 3 จุดและบังเกอร์จำนวน 10 จุดไม่เท่านั้นยังสั่งให้ฝึกตามแผนเผชิญเหตุเพื่อเตรียมความพร้อมทางยุทธวิธีและเพิ่มขีดความสามารถในการปฏิบัติภารกิจสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนในการดูแลพื้นที่รับผิดชอบรับมือกับสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นโดยได้บูรณาการกับทุกส่วนราชการในการปฏิบัติและบังคับใช้กฎหมายยืนยันมีความพร้อมในทุกมิติเพื่อปกป้องอธิปไตยผืนแผ่นดินไทยแม้แต่สวสมาชิกวุฒิสภาไทยยังไม่ไว้วางใจผู้นำกัมพูชาที่เคยบ้าเลือดคลั่งสงครามฮุนเซนและฮุนมเน็ตยังไม่วางมือจะลอบกัดไทยอีกหรือไม่นั่นคือนายนพดลอินนาสมาชิกวุฒิสภาชำแหละข้อดีข้อเสียการยกเลิก MOU 2543 และ 2544 ประเด็นที่น่าห่วงที่สุดคือการปักปั่นเขตแดนเพราะการคงอยู่หรือปรับปรุงหรือยกเลิกนั้นต้องมีเหตุผลและมีแนวทางให้กับรัฐบาลในการไปดำเนินการไม่ว่าจะยกเลิกหรือไม่ยกเลิกจะเป็นไปตามข้อกฎหมายระหว่างประเทศข้อใดหรือใช้เหตุใดในการไปดำเนินการขณะที่พลเอกสวัสดิ์ทัศนาสมาชิกวุฒิสภาในฐานะประธานคณะกรรมาธิการการทหารและความมั่นคงของรัฐวุฒิสภาไม่เชื่อใจว่าฮุนเซนประธานวุฒิสภากัมพูชาจะวางอาวุธหรือถอนทหารจริงเพราะถ้าถอนทหารและวางอาวุธจริงถือเป็นเรื่องที่ดีจะเกิดความสงบสุขตามแนวชายแดนแต่ต้องไม่ไว้วางใจกัมพูชากองทัพไทยต้องมีการตรวจสอบมีการเช็คกับเจ้าหน้าที่เพื่อยืนยันการข่าวเพราะฝ่ายกัมพูชาอาจจะถอนเพื่อเป็นภาพข่าวหรือไม่ถอนจริงหรือไม่จึงอย่าไปไว้วางใจเต็มที่และการจะปล่อยเชลยศึก18นายที่เป็นทหารเขมรต้องให้กัมพูชาทำตามข้อตกลงให้ครบถ้วนเสียก่อนตามกระบวนการฝ่ายไทยถึงยอมปล่อยดังนั้นการข่าวไทยต้องแม่นยำและพิสูจน์ให้ได้ว่ากองทัพกัมพูชาถอนทหารและอาวุธจริงหรือไม่เช็คความเห็นคนชายแดนเริ่มที่จังหวัดบุรีรัมย์ลั่นไม่ไว้ใจเขมรโดยเฉพาะครอบครัวที่สูญเสียสมาชิกจากการปะทะยังไม่มีใครเชื่อมั่นว่าประเทศกัมพูชาจะทำตามข้อตกลงสันติภาพเพราะที่ผ่านมากัมพูชาละเมิดข้อตกลงที่ให้สัญญากับไทยไว้ทุกครั้ง ชาวบ้านคนหนึ่งถึงกับบอกว่าเห็นข่าวแล้วเป็นภาพเดิมๆเหมือนที่เคยมีข้อตกลงกันไม่ไว้ใจว่าเขมรจะทำตามข้อตกลงได้หรือไม่จึงยังไม่อยากให้เปิดด่านและไม่อยากให้ไทยไปทำสัญญาอะไรกับกัมพูชาแม้แต่เพียงสัญญาเดียวหรือชาวบ้านอีกคนหนึ่งที่เกือบตายด้วยจรวดและหากระสุนทหารเขมรไม่เชื่ออย่างเด็ดขาดว่าฝ่ายกัมพูชาจะทำตามที่ตกลงกับไทยหลังลงนามข้อตกลงสันติภาพร่วมกันเพราะที่ผ่านมากัมพูชาสร้างสถานการณ์เองแล้วมาโทษว่าฝ่ายไทยเป็นคนทำดังนั้นจึงควรปิดด่านถาวรไปเลยเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ตามชายแดนไทยกัมพูชาเพราะหลังจากหยุดยิงฝั่งกัมพูชาพยายามก่อกวนอยู่ตลอดเวลาทั้งการยิงปืนเล็กยาวและการลอบวางทุ่นระเบิดส่งผลให้ทหารไทยต้องเสียชีวิตและขาขาดหลายนายจึงไม่เชื่อเขมรว่าไว้ใจได้จริง
ฉลองครบรอบ 5 ปี Top News
เพื่อตอบแทนน้ำใจแฟนข่าว เชิญทุกท่านนะคะมาร่วมเป็น Top Fan Top Member เพื่อสนับสนุนให้เราได้นำเสนอความจริงสู่สังคมต่อไปค่ะ
สมัครสมาชิก Top Fan Top Member เพียงปีละ 5,000 บาท รับกระเป๋าเดินทางและ Member Card พร้อมรับสิทธิประโยชน์ระดับท็อปตลอดปี 2569 ส่วนลด 20% สินค้า Top News ส่วนลด 10% ทัวร์กับ Top News ลุ้นจับรางวัล 6 ครั้งต่อปี
ลุ้นรับทองคำแท่ง 128 รางวัล
และ voucher ทัวร์ 120 รางวัล
รวมมูลค่ากว่า 5 ล้านบาท
สอบถามข้อมูลโทร 02 481 5677 หรือ Line @TopShopping พิเศษโปรโมชั่นถึง 30 พฤศจิกายน 2568 ซื้อ member ทุก 2 ใบ รับส่วนลด 10%